สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ วันนี้ก็ออกมาที่บ้านลุงพลนะคะ เห็นลุงพลมาแล้วนะคะ มาเตรียมตัวที่จะไปศาลแล้วนะคะย่าหนิงก็ออกมาต้อนรับเพื่อนๆนะคะ อ้าวเดินก่อนมาดูก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยหมุน
โอ้
ยิ้มยิ้มยิ้มนะต้องยิ้มอกไผ่ไล่ตึง นี่
โอ้ โอ้โอ้
คุณค่ะ นี่ครับเนาะ โอเค
ไหนขอบคุณค่ะท่าไหน
เก่ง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 
ขอบคุณค่ะท่าไหน
ขอบคุณค่ะท่านไหน
ขอบคุณค่ะท่าไหนนะ
ตรง
โอ้ตรงๆสอนพี่นะ
เขาเคยเดินแบบ
แต่เคยเห็นคลิปตอนนั้นคลิปของแม่เขาอยู่
ใช่
ตอนนั้นเขาเดินแบบอยู่ในบ้านอ่ะ
นี่น้องน้องเอาน้องอ่ะน้องเชพัทมาสอนพี่พลอยโดยตรงเลยนะเนี่ย มาสอนเดินแบบโดยตรงเลย
หนูเต้นท่าลิซ่าได้
เต้นให้ดูหน่อย
เต้นโชว์หน่อย
เต้นโชว์หน่อย
เต้นโชว์ป้าปานหน่อย
มันต้องมีเพลง
ไม่ได้เดี๋ยวเหลืองลูกพี่พลอยเหลืองลูก
เพลงไม่ได้ลูกถ้าเพลงมันเหลืองเลยนะ
เต้นแบบ
มันแดงเลยนะ
อะไรก็ได้ไหม
อย่าว่าแต่เหลืองแล้วมันแดงเลยนะลูก
ลองเต้นแบบ นั่นน่ะ
ไม่มีเพลง
ไม่มีเพลง
โอเค
โอเค โอ้โห เก่งจริง
3 2 1
อ๋อ โอ้ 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 โอ้
ใครมี TikTok
อ่ะ โอ้
เอาไป
ของใครอ๋อ โอ้โอ้ยอุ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 ้ย ว้าว โอ้ เออ
โอ้ขนาดไม่มีเพลงนะยายหนิงยังปริ้วขนาดนี้
เนาะถ้ามีเพลงจะ
แล้วถ้ามีเพลงจะขนาดไหน
ท่าไหนก็ได้พี่เต้นท่าไหนก็ได้ที่ให้
พี่พลอยไม่มีเอวอ่ะลูก
น้องเชอ อ๋อ อ่ะเต้งว่างที่พลอย
พี่ทำแบบนี้นี่ทำอย่างนี้
อ่า
ดูท่าพี่พลอยก็ไม่ผ่านแล้ว
เออเอ้ย
พี่ต้องทำให้ผ่านเนี่ยหนูสอนพี่เต้น
กำลังดูน้องเซอร์เต้นอยู่นะคะ
พี่หันหน้าทางนี้
เออ
แล้วก็หันพี่หันหน้าทางนี้ก่อน พอเพลงเริ่มพี่ก็หันหน้าไปทางนี้ แล้วก็บอกว่า
เก่งมากเลยน้องเซอร์นี่
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ ให้ครูพูดว่า3 2 1แล้วก็เต้นหนูจะพูดว่า3 2 1ก็เต้น โอ้โห อะไรเนี่ย
อ๋อที่ถ่ายคือเจ้าแม่มะขาม
เร็ว
โดนน้ำร้อนไปเดี๋ยวเจ้าแม่มะขามก่อน
สุดยอดมากเลยลูกใคร
อันนี้ก็ทำเหมือนนางก็
อ่า โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ย่าหนิงลองไหม
อืม
ย่าหนิงเอาสักเพลงไหม
โอ้ยไม่เป็นไม่เป็น ดูก็ไม่เป็นแล้ว อ้าวเก่ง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 
สุดยอด
ถ้านักเรียนนางแบบอย่างเดียว
โอ้โห
เดี๋ยวตอนโตมาเดี๋ยวหนูสอนพี่ทุกวัน
อืม ลุงจิมมาหรือยังสาปาน พี่เห็นลุงจิมมาเนาะ
อันไหนเพลงเพราะหนูก็แบบ
เต้นเลยใช่ไหมคะ
เพลงอะไรนะที่หนูเต้น TikTok นะ
โอ้กล้าแสดงออกมากๆเลย
มันสุดยอดน่ะ
สุดยอด
เขาก็เป็นด้วยนะ เขาก็อ่อนเขาก็เป็นหมดเลย
เขาเต้น
โอ้ย
ดาวมหาลัย
โอ้ย โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
โอ้ โห
ขนาดไม่มีเพลงแล้วเนี่ย
เรียนดีกิจกรรมเด่น
โอ้
พี่เชอร์
โอ้โห
แบบหวานหวานแอคแบล
หวานหวานแอ๊บแบ๊ว
อ๋อ
ไปเล่นในห้องกับหนูได้หรือยัง
โอ้โห
ไม่ได้ร้อนแล้ว ขับไปเล่นน้ำกับหนูยังไง
สอนอะไรอีกนะ
อ่า
อ่ะสอนอันนี้ดีกว่า
อ่า
สอนนางแบบแล้วก็เต้น ทำต่อไป ให้พี่พลอยทำเองทุกอย่าง
อืม
ถ้าพี่พลอยทำไม่เป็น หนูจะให้พี่พลอยทำอีกหนึ่งรอบ แล้วให้พี่พลอยซ้อม
โอ้
เป็นครู
โอ้ อ้าว
ชั่วโมงนี้พี่พลอย
เออหนูจะทำให้ดูรอบเดียวนะ
อ้าวทำให้ดูรอบเดียวนะ
หัน
สวัสดีค่ะ
สอนเดินแบบนะคะ
นาก็ก้มอยู่ ไม่ได้มองหลานเลย
น้าก็มาจะลงคลิป
อ่า
ขอบคุณ
หันหน้ามาทางนี้หน่อยสิ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณยังไงนะ เราขอบคุณสวยๆให้ดูหน่อยสิ
โอเคเอาโอ๊ย
หันหน้ามาทางนี้ลูก
ขอบคุณค่ะ
มารยาทนางสาวไทย
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
เชิญเลยค่ะ
ลูกคนเก่ง อ่า
เลยค่ะ
พี่ต้องทำให้ได้ที่หนึ่ง สาม สอง หนึ่งเริ่ม พี่ไม่ต้องเร็วมากค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย
เออ อ่า
เป็นครูด้วย
อ่า
แล้วก็ยิ้ม
ได้แล้วน้องพลอย
ยิ้ม ยิ้ม
ยิ้มพอ แล้วก็บอกขอบคุณค่ะ หนึ่งคะแนน
โอ้โห
ต่อไปพี่จะ ซ้อมเต้นอ่ะ พี่เต้นท่าไหนก็ได้ ถ้าพี่เต้นท่าอะไรไม่เป็น พี่ก็เต้นท่าที่ตัวเองคิดไปก่อนพี่
อ่า
หรือแบบนี้ก็ได้ หรือว่า แบบนี้แบบน่ารักหรือแบบสวยๆก็ได้อะพี่ แบบเหมือนแอ๊บแบ๊วเหมือนแบบนางแบบแบบอะไรก็ได้ หรือว่าทำท่าหวานๆหรือว่าทำท่าตามใจที่เราน้ำลาย
แบบ แบบพี่พลอยอ่ะเขาจะไม่ค่อยถนัดเต้นลูกพี่พลอยจะถนัดรำเพราะว่าพี่พลอยจะเต้นไม่เป็นเพราะว่าเอวก็ไม่มีนะมันกลมกันหมดเลย
คุณพลอยอ้วน
มันไม่พริ้วนะลูก
ไม่เหมือน
ลำหนูก็เป็นนะ
โอ้อาโชว์หน่อย
อาโชว์หน่อย
ลำแบบไหน
โอ้
เอาสักสองสามท่า
โอ้โห
อยากให้พี่แบบเต้นเป็นเพื่อน
อ่ะลำเป็นเพื่อนหน่อยอ่ะพี่พลอยสอนเธอล
ท่าไหนก็ได้
เออสอนลำหน่อย
ที่คิดอะ
ำโอเค
พี่ลำท่าไหนก็ได้ที่พี่คิดเชิญเอาให้พี่ดูก่อน
อืม
โอเค
อืม
ลำเลยค่ะ
รำเลยค่ะ
เพลงมาเพลงมา
อ๋อเพลงไม่มีจะรำได้ยังไงเนาะ
ก็ไม่ต้องมีเพลงไง
เนาะอ๋อ
เตรง
ถ้าคน
ไอ
ถ้ารำที่ไม่มีเพลงเขาเรียกว่าคนเก่งสุดๆเลย เก่งสุดๆเลยรำที่ไม่มีเพลง
ใช่อยากพูด3 2 1ให้หนูมาก
ค่ะมาป้าพูดเอง
สาม
3 2 1เริ่มเลยค่ะ
อืม นู่น นู่น ขนาดไหน นี่ นี่ นี่อ่อนช้อยเลยเห็นไหมเรา โอ้โอ้นเออ โอ้ยอ่อนช้อยมาก
เปิด
อ่าน
อ่อนช้อยมากเลย
โอ้ยใช่
เพลงปูเปิดหน่อย
อ่า
จะไม่มีเป็นไร
โอ้โหย
จะเครื่องเลย
เอาโทรศัพท์
โอ้โหยโอ้โหโอ้
เอา
อ่อนช้อยจริงๆ โอ้โหยนี่นี่นี่มีเพลงมาแล้ว
ให้พี่เขาซ้อมก่อนป๊าป๊า
อ่ะเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วโอ้โห
ป๊า
นี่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 สุดยอด อ้าว
อ่ะพี่ลองซ้อมเต้นก่อนเลย เป็นยังไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยซ้อมรำซ้อมรำซ้อมรำ
ไม่เดี๋ยวแอนเปิดเอง
ท่าไหนก็ได้
เดี๋ยวเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วเดี๋ยวเพลงมาแล้วพี่แอนเปิดพี่แอนเปิดแล้ว
เอาเตรียมเลย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกด
ยังไม่มี
เดี๋ยว
ไลค์กดแชร์นะคะน่ารักมากนะคะ
รอแป๊บนึง
น้องเชยนะคะ ลูกของคุณนาทีนะคะ
มาแล้วอ้าว